This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead.
สวัสดีเพื่อนคนนะครับ วันนี้ผม Zkissik นะครับ กลับมาในวิดีโอของ The Witcher ภาค สาม นะครับ ตอนนี้ตอนที่ สอง แล้วครับเพื่อนๆ คราวที่แล้วเรา ทิ้งกันไว้ที่ความฝันของแกรอลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องขี่ม้าคู่ไปกับเวสซิเมียนะครับผม
Move it! Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures.
Because you can brew potions from their blood?
<laughs> No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics.
Hmm. Did he know they eat the living as well?
No. Really upset him too. His theory collapsed.
War's not exactly going our way.
We have a side?
The Northern Realms.
Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Aedirn are no more.
Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war.
Believe that?
<laughs> Gotta believe something. It's what keeps us going.
ในเรื่องก็จะต่อกับภาคสองนะครับ ที่ หลังจากความวุ่นวายในการลอบสังหารกษัตริย์ในภาคที่สองเนี่ย แล้วก็กองทัพนิฟการ์ดเนี่ยก็บุกเข้ามาในดินแดนตอนเหนือนะฮะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ผมรู้สึกว่าโลกของ Witcher เนี่ยดูละเอียดอ่อนแล้วก็ดู มีอะไรมากมายจริงๆนะฮะ คือคนสร้างเกมเนี่ยเขาใส่ใจทำรายละเอียดเข้าไปมากจริงๆครับ ดูฮะ คือทุกที่ที่เราเดินไปเนี่ยไม่ใช่แค่ทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับ มันมีสถานที่มีเรื่องราวให้เราค้นหาอีกแล้วนะครับผม ต้องเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเกมหนึ่งแน่เลยครับ ข้างล่างมี Drowner อยู่ด้วยนะครับ Drowner เป็นปีศาจที่เนี่ยครับ จะอยู่ใกล้น้ำเนี้ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหา ประวัติมันดูนะครับ ว่า Drowner นี่มันมาจากไหนนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีงงมีเหงือกด้วยแหละครับ อันนี้ผมใช้เวทมนต์เกราะนะครับ เอาไว้กันการโจมตีได้หนึ่งครั้งนะฮะ แต่ถ้าอัปเกรดเนี่ยคงจะ กันได้มากขึ้นนะครับผม การต่อสู้ลื่นไหลแล้วก็ จะว่ายากก็ยากอยู่นะครับ อันนี้ผมแค่เลือก ความยากระดับสองเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้ายากขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่าระดับบัตรบอลเลยนะเนี่ย น่าสนใจทีเดียวครับผม ดูลื่นไหลแล้วก็ดูน่าสนใจมากกว่าภาคสองเยอะเลยนะฮะ เออโอ้โห ผ่าผ่าครึ่งเลยฮะโอ้โห อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับถ้าศัตรูเลือดเป็นสีขาวหรือสีเงินเนี่ย ให้ใช้ดาบเงินสู้นะครับผมถ้าเลือดเป็นสีแดงเนี่ยให้ใช้ดาบเหล็กสู้นะครับ ตัวเกมก็จะบอกเราง่ายๆเพราะว่าวิชเชอร์เนี่ยควรจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าศัตรูตัวไหนควรจะใช้ดาบเล่มไหนสู้นะครับ ตัวเกมก็เลยบอกเป็นสีให้เราโอ้มีดาบด้วยแฮะ โอ้คุ้มแฮะคุ้มนะครับลงมาสู้กับ monster ข้างๆเก็บหีบเนี่ยส่วนใหญ่ของในหีบเนี่ย เนี่ยครับจะเป็น item ที่เราแบบใช้งานได้นะฮะแล้วก็ดีกว่าที่เราใส่อยู่แทบจะตลอดนะครับผม ลองไปดูกันนะฮะอันนี้เป็นช่อง Inventory นะครับหรือว่าช่องอุปกรณ์ของเรานั่นเอง ก็ เนี่ยครับ มีได้ดาบกับได้รองเท้ามานะครับผมอืมเหมือนจะมีสีด้วยนะครับมีระดับความหายากด้วย อ๋อน่าสนใจทีเดียวครับทำให้เกมน่าเล่นขึ้นอีกเยอะนะฮะ อันนี้เป็นหนังสือนะครับอันนี้เป็นจดหมาย ของเยนนิเฟอร์นะครับผมที่ มีลงท้ายว่านั่นนะยูนิคอร์นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแปลดูนะครับ ให้เพื่อนๆอ่านนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ปกติภาคสองเนี่ยเวลาจะปีนอะไรแต่ละทีเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไปยืนใกล้ๆขอบขอบหินนะฮะแล้วมันจะขึ้นบอกว่าให้ปีนนะครับแต่เกมนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเนี่ยฮะไม่ได้บอกอะไรนะครับเราแค่กด บี กระโดดขึ้นไปได้เลยครับ ไหลลื่นขึ้นเยอะฮะ อ่า ม้าของแกรอลเนี่ยชื่อว่าโรชนะครับผม ว่ากันว่าแกรอลเนี่ยตั้งชื่อม้าทุกตัวที่เขาขี่เนี่ยว่าโรชนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะลองหาข้อมูลมาให้นะฮะ
Faster.
เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันนะครับ ว่าใช่ไม่ใช่ยังไงนะฮะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เราไปกันต่อเลยครับผม
We going? Help me! Help!
โอ้โห อือหือ ต้องกระโดดฟันนะฮะ อุ้ย เวซิเมียโดนเข้าให้แล้วหนึ่งดอกครับผม โอ้โห ครับโอ้โห โอ้โห มันยกม้าไปทั้งตัวเลยฮะ โอ้โห เป็นไรไหม โอ้เลือดออกฮะ เป็นแผลสิครับ อย่างนี้โดนเข้าไปขนาดนั้น
Has it gone?
Yeah. Come out.
อ่า เดี๋ยวมาคุยกับชาวบ้านคนนี้ดูนะครับ ทรงผมนี่แบบถูกใจมากฮะ <laughs>
Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare.
Provided you got lucky.
Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey, eat it, alive, piece by piece.
Oh. You'd... You'd like a reward, I suppose.
You don't owe us anything. You were in need. We helped.
And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay.
They also say mice are born of rotting straw. Back to the trail?
Like I said, leads to the main road and ends there, muddled.
You seek someone?
Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that?
No, but there's an inn here in White Orchard, sole one around, gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there. Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family.
Not a bad idea, especially since that wound needs cleaning.
Ah, beast barely grazed me. But sure, could use a good rye, nice and cool, you know, straight from a cellar.
Let's go.
โอเค ผมสงสัยว่าเมื่อกี้เราถ้าเราเลือกว่าเราจะเอาเงินจากเขาเนี่ย เราจะ ได้
Come on, Roach.
รับการช่วยเหลือหรือเปล่านะฮะ จากจากโรงเตี๊ยมที่เราจะไปเจอข้างหน้านี่นะครับผม อ่า ไปกันต่อครับ โอ้โห ฉากนี่แบบ
So, a griffin this close to the village? Strange.
My thoughts exactly. In a forest to the mountain, sure, but here?
เดี๋ยวนะ ฮะ ตรงนี้มีอะไรป่ะเนี่ย ทหารนิวการเดียนหรือเปล่าเนี่ย
Near the main road.
ใช่ครับผม
Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes.
Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard, and we should leave as soon as we learn anything.
อืม
Nordling?
เดี๋ยวลงมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มีน้ำยากับน้ำนะฮะ เกมนี้ใช้อาหารกับน้ำในการฟื้นฟูพลังนะครับผม ทั้งพลังชีวิตแล้วก็ น้ำนี่ใช้ทำอะไรผมยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะฮะ ยังไม่เคยได้ใช้น้ำนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราขี่ม้ากันไปต่อครับผม โอ้โห ฉากสวยจริงๆครับ
Down sits in the old oak tree,
แหม เลื่อนมานานมากนะครับสำหรับ Witcher ภาคสามนะครับ แต่ผมว่าคุ้มค่านะครับที่เขาจะทำการขัดขัดเกลาเกมให้เล่นได้ลื่นนะฮะ แต่ที่แน่คือเครื่องผมเปิดสุดไม่ได้แล้วครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> อันนี้ปรับแต่งเอาระหว่าง medium กับ high นะฮะ ก็ก็ยังได้ หกสิบ เฟรม per second อยู่ดีครับ นิ่งดีฮะผม
Some drowner that had supped on the kid. Witcher had naught to do with it. What did the folk do?
What?
Take that down before there's trouble.
That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there.
This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now.
My arse it is.
What? Witches?
I'll not drink with Weaverlaw's freaks.
Beg your pardon for those thugs.
No need. We're used to it.
Folk are jumpy round here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about.
Mm-hmm. Already had the pleasure. Ran into your kinsman, Bram.
Bram? How is he?
Alive. Sends his regards.
Master Witchers. Food and drink on the house. What can I get you?
Show me what you got behind the counter.
เมนูร้านค้านี่ไม่ได้ว่าขายได้ทุกอย่างด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นว่าดาบเนี่ยขายไม่ได้นะครับ คือพ่อค้าแม่ค้าในโรงเตี๊ยมไม่รับซื้อดาบนะฮะ เราคงต้องไปขายให้กับช่างตีดาบซะส่วนใหญ่ผมว่า อันนี้จะเป็นเกมไพ่นะครับ หรือเกมการ์ดนั่นเอง จริงๆมันเป็นคล้ายๆกับระบบการ collectible นะครับ หรือว่าเก็บของ แต่ว่าเก็บของเนี่ยมีความหมายแหละ เพราะเราเอาไพ่ที่เก็บได้เนี่ยไปเล่นในเกมได้ด้วยฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเกมเนี่ยมันเล่นยังไง แล้วมันประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้คุยกับโรงเตี๊ยมก่อนนะฮะ
Pretty busy place you got.
Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food, drink, and a night's rest in warmth.
So, war's been good for your trade?
Aye, so far. But it'd be best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring.
There a contract on that griffin?
Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the Lord for help. Now the alderman don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the Lord. So no contract.
Shame. We might have done something, but not for free.
Looking for a woman. Raven-haired, violet eyes, dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, uh, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that.
I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember.
Yeah, especially hard to forget this one.
Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her.
Thanks. For everything. Help you bandage that up?
Please, I'm not decrepit yet.
Then I'll ask about Yennefer.
Mm-hmm. Just remember, we'd rather not draw any attention.
Here, Black One's been out measuring the fields.
Let 'em measure. Better that than burning the harvest.
Oh, Drommel! Drommel, you're dumber than a headless cockerel. Why they mark
แวบมาดูแผนที่กันนิดนึงครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนบนโลกของ Witcher นะครับผม อ่า ซูมได้อีกไหมเนี่ย เอโอ้ อู้ โอ้โห โอเค ข้างล่าง อ๋อ โอเคครับ น่า เราอยู่ในเทเมเรียนะฮะ แต่ว่าเป็น ก็ไม่โซนล่างของเทเมเรียแล้วนะ นี่ก็ นี่ก็เกือบจะตอนเหนือจะถึง อ่า รีเดเนียแล้วนะครับผม อ๋อ แสดงว่านิฟการ์เดียนนี่บุกขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ มอซีมาน่าจะตกเป็นของนิฟการ์ดแล้วมั้งป่านนี้ เพราะว่าอยู่ต่ำกว่าอีกนะครับผม อืม ตอนนี้คงกำลังมุ่งหน้าไปโนวาแกรนนะฮะ
lines, eh? Passing out their patrimony. Give it to their own.
ซึ่งก็จะเป็นเมืองหลักของเราในภาคนี้อีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมคุยกับชาวบ้านแถวนี้สักพักหนึ่ง
I'm looking for someone.
And we seek some peace and quiet.
Out of my face, freak, for your breath sours my beer.
แน่นอนว่าในภาคนี้เราก็ยังใช้เวทมนต์บังคับให้คนพูดได้อยู่นะครับผม งั้นเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะว่าจะเกิดยังไงขึ้นนะฮะ
Red-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk.
โอ้โหเล่นงี้เลย
Folks say the lady rode through the village a few days back, galloping so fast she knocked Radabor into a ditch.
Which way did she go?
Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere.
Oi, people! The freak's taken Micah's mind!
Uh-huh, and I'll take your tongue if you don't shut up.
โอ้โหเจออย่างนี้ก็นั่งสิครับ อย่างโหดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคนต่อไปดูครับในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยไหนลองใช้ Witcher Sense สิ เอ่อบอกทางออกบอกเทียนบอกอะไรได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปคุยกับโต๊ะข้างหน้าเราดูครับ
More, there are four factions.
เหมือนกำลังจะอธิบายอะไรสักอย่างให้กันฟังอยู่นะ
Four? Factions, teams, suits, similar to clubs and spades. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules.
Got a minute?
Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy.
Geralt of Rivia, Witcher with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that?
Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock.
Horsewoman of War. What's that about?
Folk say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune.
I can vouch for the last bit. Know where they saw her?
No, facts interest me, not fairy tales.
Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war?
Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front.
Tired of life?
I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus.
Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty.
Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say.
Hmm. Tell that to the people whose houses burned down.
War reached Novigrad yet?
Nope, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone.
Many a ruler's choked on that bone.
True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it.
Mm-hmm. The scholars especially.
The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled.
Gotta go. So long.
A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent?
No, and I don't have time to learn.
But the rules are quite simple. Come, let's play.
Hmm. Why not?
Splendid! Here's how it's done.
มาลองดูเกมไพ่ของ The Witcher สาม กันนะครับ ก็เริ่มมาเนี่ยเราจะหยิบไพ่กันมาสิบใบนะฮะ อ่า แล้วก็จะมีไพ่เนี่ยครับขึ้นมา จะมีไพ่ที่เป็นตัวละครอย่างนี้นะครับ มีค่าความแข็งแกร่งอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้เป็นตำแหน่งของตัวละครนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือความสามารถพิเศษนะครับ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับ นอกจากนี้ยังมีไพ่สภาพอากาศนะครับ ใช้ลดความสามารถของ อ่า ไพ่แต่ละตำแหน่งนะครับผม อย่างเช่นฤดูหนาวเนี่ยก็จะลดความสามารถของพวกแถวหน้าหรือรูปดาบนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสนามรบนะครับ ก็เป็นตารางหรือกระดานของเกมนั่นเองนะครับผม ก็เริ่มแรกเนี่ยพอถึงตาเราเนี่ยเราจะต้องเล่นไพ่นะครับ หรือใช้การ์ดของเรานั่นเอง แต่นี้เรามีการ์ดผู้นำอยู่นะครับ เป็นการ์ดที่ใช้ได้น่าจะครั้งเดียวมั้งฮะ เป็นความสามารถพิเศษของแต่ละฝั่งนะครับ เราเลือกได้ว่าจะใช้ไพ่ใครมาเป็นผู้นำของเรานะครับผม อย่างสมมติว่าถ้าผมใช้ไพ่ของ Foltest นะครับ กษัตริย์ของเทอร์เมเรียนะครับผม ความสามารถก็คือหยิบไพ่หมอกนะครับ ในใน deck ของเราเนี่ย แล้วมาเล่นทันทีนะครับ อย่างนี้ ไพ่หมอกก็เป็นไพ่สภาพอากาศเหมือนกัน ก็คือจะทำให้เกิดหมอกขึ้น ทำให้พวกนักธนูเนี่ย ความแข็งแกร่งลดลงนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็น เห็นสังเกตว่าศัตรูเนี่ยเล่นความแข็งแกร่งสองมานะครับ แต่ว่าพอโดนหมอกเนี่ยจะเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้ตัวเกมชนะกันยังไงนะครับ ก็คือเราหยิบไพ่มาสิบใบถูกไหมครับ เราจะ เราจะมี อ่า ชีวิตอยู่สองชีวิตนะครับผม เราก็สลับกันลงไพ่นะฮะ เนี่ยครับ ใครที่ผลรวมของความแข็งแกร่งสูงกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม นะฮะ ตอนแรกเนี่ยลงได้กันแค่ทีละใบนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ยผ่านหรือว่าไม่ยอมลงเนี่ย อีกคนที่อีกคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถลงไพ่ได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ตอนนี้อาจจะยังงงอยู่นะครับ นี่ก็ลงกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูค่าผลลัพธ์รวมได้ที่ด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ผม สิบสาม คอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด นะฮะ ผมก็เลยใช้ไพ่หน้าหนาวนะครับ ทำให้แถวหน้าของศัตรูเนี่ยเหลือ สเตรงค์ หรือว่าเหลือความแข็งแกร่งแค่หนึ่งหมดเลยนะครับผม อ่า นี่ถึงตาผม ผมว่า ผมว่าผมจะลงอีกใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าสองแถวแรกเนี่ยถ้าลงไปเนี่ยมันจะโดน อ่า กดความแข็งแกร่งลงเพราะมันมีสภาพอากาศอยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกผ่านไป พอผมผ่านปุ๊บอย่างที่บอกศัตรูก็จะสามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ คือพอเขาลงเรื่อยๆเนี่ยค่าความแข็งแกร่งเขาก็จะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือไพ่ในมือเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับผม และอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เล่นรอบเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไพ่หมดตั้งแต่รอบแรกเนี่ย รอบต่อๆไปก็แพ้นะครับ เนี่ยดูตัวอย่างนะฮะ เนี่ยครับเขาเหลือไพ่แค่ใบเดียวครับ คอมพิวเตอร์เหลือไพ่แค่ใบเดียว แต่ผมเหลือตั้งกี่ใบ ห้าใบ หกใบครับผม เนี่ยหมดแล้วครับ ไพ่เขาหมดแล้ว เขาต้องผ่านแล้ว นี่ผมลงแค่ตัวเดียวผมก็ชนะแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรให้ลงแล้ว ผมก็ชนะขาดแล้ว ผมหกมันสองอย่างเงี้ยครับ ผมใช้ใบเดียวผมชนะเลย ผมก็ผ่าน ผมก็ชนะเลย แล้วรอบต่อไปก็ไม่ได้จั่วอีก ยกเว้นว่าจะมีไพ่พิเศษที่อนุญาตให้หยิบ หยิบการ์ดได้เพิ่มนะครับผม หรือหยิบไพ่ได้เพิ่มนะฮะ นี่ผมก็ชนะสบายเลยครับ มันไม่มีอะไรให้ลงแหละ ผมลงอะไรก็ชนะหมด เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมที่จะต้องวัดใจกับคู่ต่อสู้ว่าเราคิดว่าเราชนะหรือยังนั่นเองนะครับ ถึงจะผ่านหรือไม่ผ่าน
You've a knack for this game.
ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผม
If you ever find yourself in Oxenfurt and wish to play a true master, ask for Stepan. A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent.
I'll remember that. Thanks.
โอเค เราไปต่อกับเนื้อเรื่องของเราดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกับคนสุดท้ายดูนะครับ ว่าได้เห็นเยนนิเฟอร์ผ่านมาทางนี้หรือเปล่านะครับผม ไม่น่าจะมีคนไหนแล้วล่ะ อ่ะ ลองคุยดูครับผม
Looking for a woman.
Uh, like everyone.
Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white.
Two schnapsies. It'll lift your spirits.
Finding her, that'll lift my spirits.
You look haggard. It's just a few drops to improve your mood. A little schnapsies never hurt a soul.
Can we cut to the chase? You seen her or not?
Yennefer of Vengerberg.
เออรู้จักชื่อได้ไงวะ เอ่ม
Never mentioned her name.
Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it.
How do you know Yennefer?
What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am.
And runs into a very patient witcher.
Into Geralt of Rivia himself, the Butcher of Blaviken.
ถามต่อครับ ถามต่อ แล้วเยนนิเฟอร์อยู่ที่ไหนนะครับผม
You seen Yennefer?
Deepest apologies, but I must ask, is this about love?
None of your business.
Yes, as a vagrant, I deserve no explanation.
What do you know? Tell me.
Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought?
Get to the point.
An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her.
Where?
At their camp. She rode in there, dark of night, black and white, gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off.
Where to?
I'm not omniscient. Ask at the garrison.
Thanks.
We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help.
พูดเหมือนจะได้เจอกันอีกเลยนะฮะ สงสัยคงได้เจอกันอีกแหละครับผม เดี๋ยวออกไปค่ายนิฟการเดียนกันครับ
Done drinking?
Mm-hmm.
Then fuck off.
Don't want your kind here.
อือหือ มีเรื่องแน่นอนครับงานนี้ โอเค เดี๋ยวผมแปลไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่าแต่ละช้อยอ่านว่าอะไรนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะเลือกอันแรกครับ
Better round up someone else to help. Three of you don't stand a chance against me.
What? I could fuck you up by myself.
If I had a bag over my head and my hands tied behind... Actually, no, not even then.
Chet, Lesh, back off. I'll teach this vagrant a lesson. Man on freak.
Your ass is mine. Rip his stones off!
Nice meeting you.
ไอเราก็นึกว่าจะเก่งนะครับ พูดถ้าปากดีเชียวโดนต่อยสองทีก็ลงไปกองกับพื้นแล้วครับผม
Tomorrow will bring.
โอเคครับสำหรับ The Witcher สาม ตอนที่สองนะครับ ผมขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ผม Zkissik ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม